ลูกชิ้นจาก Infinite Automobile ค่ะ เราพามาดูงาน Test Drive นะคะ ที่เราจัดอยู่ที่ Craft Estate Cafe นนทบุรีค่ะ ซึ่งในงานนะคะ ลูกค้าก็จะได้ Test Drive ได้ลองขับรถจริง ก็ได้สัมผัสทั้งภายในภายนอกว่ารถ AVATR 11ของเราเนี่ย สวยงามแล้วก็ขับขี่นุ่มสบายแค่ไหน
เมื่อกี้ได้ลอง test จริงก็ค่อนข้าง Amazing เนาะเปิดโลกมากเลยอะมันทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิดเยอะ แล้วก็concern ที่สุดก็คือเรื่องสมรรถนะช่วงล่างประทับใจมากๆค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากที่จะลองขับจะสวยและขับนุ่มสบายแค่ไหนนะคะ เราจะมีกิจกรรม Test Drive แบบนี้ค่ะ ตามคาเฟ่หรือตามสถานที่สวยๆต่างๆนะคะ ได้ทุกๆเดือนเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ต้องติดตามที่เพจ Facebook AVATR Infinite Automobile ค่ะ